สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุผู้จุคนครับ อยู่กับเด็ดชิเฮดเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ ผมป้าพ่อแม่พี่น้องมาดูนาของลูกก้าครับนี่ครับ ผมมาปลูกให้ลูกก้า รายนี้ เมื่อวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ณวันนี้ วันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เขามีอายุได้สิบสี่วันครับพ่อแม่พี่น้องครับป้ามาพอนะครับ เป็นข้าวเจ้ากอขอสิบห้า เป็นประเภทข้าวดอนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าจะดีก็ถามว่าดีก็ ถ้าเป็นประเภทข้าวดอนะครับปลูกปลายเดือนสิงหาคมต้นเดือนกันยายนได้นะครับ นี่ครับอายุสิบสี่วันครับพอด้วยครับ นี่ครับพอพอครับนี่ครับ งามงามจีนะครับอายุสิบสี่วันอ่ะมาพอด้วยครับ นี่ครับ ตั้งปูนมันเคยต่อแสงไปหน่อยนะครับ งามๆนะครับผมแม่พี่น้องครับนี่ครับอายุสิบสี่วัน ได้ ต้นงามๆจีนะครับ ผมก็ดีใจครับ ลูก้าด้วยนะครับลูก้ารายนี้ก็ หนา ปลูกข้าวโพดไปแล้วครับฝนตกใส่สิบวันรวดครับ ก็เลยทำให้ ข้าวโพดออกบดีออกมาแล้วเหลืองครับก็เลยตัดสินใจ ปั่น ไถไม้นะครับปั่นไถไม้แล้วก็ ให้ผมมาปลูกให้เจอีนะครับ ปลูกได้งามๆจีนะครับ ต้องคิดเร็วทำเร็วครับ เพราะว่าเขาก็ขอสิบห้าเป็นข้าวเจ้านะครับเจ้าของนาบอกว่า จะ ดูดแล้วก็ใส่รถหกล้อไปขายเลยนะครับขายเป็นข้าวดิบเลยนะครับ ก็เป็นโอกาสดีเลยนะครับ ติดมีพันธุ์ข้าวกอขอสิบห้าอยู่นะครับเพิ่งไปปรึกษาผมแล้วครับว่าจะปลูกข้าวอย่างดีนะครับผมก็แนะนำพันธุ์ข้าวดอ ให้เปลี่ยนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าว เหลืองอุบลเป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวดอขาวก็เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวแม่โจ้ สองก็เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเจ้าก็ขอสิบห้าก็เป็นข้าวเจ้าเป็น ข้าวดอเหมือนกันหมดนะครับนี่ครับ เมื่อเป็นข้าวดอที่เจ้าของนานี่ก็ ไปเสาะพันธุ์ไปเพาะไปเสาะเจื้อมาครับ เสาะของกอขอสิบห้าเนี่ยครับพอดีได้มาครับ ได้มาก็ถือว่าโชคดีครับ แล้วก็เอาเม็ดพันธุ์ไปให้ผมพ่อฮื้อนะครับ ผมก็นัดวันปลูกเลยครับ นัดวันปลูก ก็ได้วันที่สองกันยายนหกหกนะครับ ปลูกเลยครับ นี่ปลูกวันที่สองกันยายนหกหก อายุได้สิบสี่วันครับนี่ครับพอครับ ต้นข้าวงามๆจีเลยนะครับนี่ครับพอครับ ได้ข้าวงามไม่ก็ดีใจกับลูก้านะครับ นะครับผมแม่พี่น้องครับคลิปนี้ตีป้าผมแม่พี่น้องมาดู ข้าวเจ้ากขสิบห้าปลูกเมื่อวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกอายุได้สิบสี่วัน ได้สวยๆเจ๊เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็จะไปลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมจิ้มนะครับ พบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ